รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหลภูมิใช่ไหมนี่
อืมใช่ใช่
นึกว่าเปลี่ยนเบอร์แล้วจำเราได้ปะ
จำได้มะนาวใช่ปะ
ใช่จ้าสุดปังไม่มีอะไรมากพอดีว่ากลับมาจาก ทำธุระเนี่ยก็เลยมาบ้านว่าจะชวนปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆแบบกับเพื่อนอะ โอเคใช่ไหมพรุ่งนี้
โอเค
งั้นชวนเพื่อนมาเลยนะพรุ่งนี้ที่บ้านเรา
โอเคเดี๋ยวเขาจะโทรหาเพื่อนละ
โอเคจ้า see you
See you จ้า
สองคนนี้กินข้าวมากันหรือยัง
ยัง
ยังเหมือนกัน
งั้นก็เอาพวกนี้เป็นข้าวไปซะก่อน
โอเค
เป็นข้าวได้เหมือนกันเลยเนาะ
โอเคโอเค
โอเค
ได้
ทุกคนฉันมาแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เร็วเร็ว เร็ว
Come on my friend, come on my friend, come on, sit down please.
นี่
ครบสักที ช่วงนี้เป็นไงกันบ้างทุกคนทำงานเป็นไงกัน เป็นไงหัวนอ เป็นไงกัน
เออก็แบบไก่จ้อสามสาขาที่ขยายออกไปอ่ะก็แบบเจ๊งหมดเลยแล้วช่วงแบบโควิดอย่างเงี้ยแล้วยิ่งรัฐบาลเป็นแบบเนี้ยเจ๊งจ้าไม่ได้เลยขายไม่ได้
เออ เสียใจด้วย เป็นไงเบล
ใช่ช่วงนี้เศรษฐกิจย่ำแย่มากหาลูกค้าก็ยากลูกค้าก็ไม่มีแบบ เงินมาซื้อประกันกับเราอ่ะ โอ้ยเซ็งมากเลยนะช่วงนี้
อืม ไม่แปลกใจไม่แปลกใจ
แล้วแบบภูริอ่ะเป็นไงบ้าง
โอ้ก็ บริษัทเราตอนนี้นะก็ไล่ปลดพนักงานอ่ะยิ่งแบบช่วงโควิดอ่ะไม่ค่อยมีไม่มีรายได้เข้ามาบริษัทอย่างคนที่อยู่มาตั้งนาน ก็ต้องปลดอ่ะน่าเห็นใจจริง
อืมใช่นะ
แล้วภูมิอ่ะ
ฮะ ที่คาเฟ่เราตอนนี้นะก็แบบคนมาน้อยลงก็แบบก็ขาดทุนนั่นแหละเด็กมัธยมที่เคยมาบ่อยๆก็หายไปเลย
ช่วงนี้ก็แย่กันทุกคนแล้วนะ
ทุกคนก็มีแต่ปัญหาเนาะเรื่องเงินเงินทองทองทั้งนั้นทั้งเศรษฐกิจไม่ดี งั้นมาดื่มให้มันหายเศร้ากันมา มา
เฮ้ย
เอ้ หมดแก้ว มามาเชิญอีกเชิญอีกมามา มาเลย เย้
แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัด
สิเอาให้ได้ผู้ชายคนนี้ จมมนต์ละเป่ามนต์สาบอ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน ไม่พร้อมจะฟัง เมื่อรักเราแล้วอยากจบ ใช่ไหม ไม่อยากจะดึงรั้ง